จุงกระแม่บองบงกรุบเฮียครับผม วันนี้มาจับกบครับผม มากับ พรานรันครับผมนะครับเซียนรัน นะฮะมาสองคนแล้วก็มีไฟคนอื่นอยู่ตรงนู้นข้างหลังผมนู่นนะเห็นไหมนั่นนะฮะ พอดีฝนตกหนักในรอบฤดูฝนของปีนี้ครับ เพิ่งตกหนักปีนี้เป็นครั้งแรกฝนน้ำนี่ท่วมเลยโอ้โหเราไปดูนะครับว่าเราจะเจอกบไหมไปครับผม นั่นแหละครับทุกคน ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะจับทั้งเขียดแล้วก็กบนะครับ เขียดก็เอาไว้ใส่เบ็ด กบมุดหนีตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปงมนะครับผม มุดตรงนี้นะพี่น้อง เฮ้ยโอ้โห ผ่านขาไปครับ โอ้โห ผ่านขาไปตัวเบลอเลย เอาละครับผม เห็นปลาบืนตัวแรกครับ <laughs> ปลาขึ้นตอนฝนตกนะครับ ปลาหมอครับผม หรือปลาเข็งนั่นเอง ใสสวยครับ กบยังไม่ได้สักตัวเลยนะ เจอตัวเดียวแต่ยังเอาไม่ได้ครับ เอาละหนึ่งแต้มเป็นปลาหมอครับผม อื้อหือ เอาจนได้ครับ โอ้กบตัวเมียด้วยทุกคน อ่ะ นี่วิธีสังเกตนะครับกบตัวเมียมันจะไม่มีคางนะ คางตัวผู้มันจะดำๆนะครับดำสองฝั่งอันนี้ไม่มีครับ อันนี้กบตัวเมีย โอเคครับผมก็ได้กบตัวเดียวนะครับฝนมันตกแรงมากน้ำมันเยอะนะครับมันทำให้ เอ่อ หากบลำบากครับที่อื่นก็มีแต่ฝนตกแรงๆแต่ว่าน้ำไม่ท่วมขนาดนี้นะครับอันนี้แรงมากตกทั้งวันเลย ได้มาตัวเดียวครับผมกบตัวเมียนะครับตกสังเกตก็คือมันข้างมันไม่มีจุดดำนะ จุดดำทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็ได้ปลาหมอประมาณสามสี่ตัว แล้วก็กบเอ้ยเขียดประมาณสี่ห้าตัวแล้วก็ปูอีกสี่ห้าตัวครับเดี๋ยวจะเป็น เหยื่อไว้ใส่ปากเบ็ดทุยปากเบ็ดพรุ่งนี้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามแล้วแชร์ด้วยครับเออตอนจับ ตอนจับปลานี่รู้สึกว่าจะไม่ได้กดอัดนะพี่น้องมันไม่เหมือนกบปัว มันไม่มีไฟบอกผมผมกดหยุดไว้นะครับผมมาดูทีอ้าวไม่ทันแล้วนะครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับไม่ได้กบเลยเดี๋ยวตัวนี้ตัวเล็กเกินเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ ให้มันไปเซิ่งกับไอตัวที่ร้องอยู่นั่นแหละ ไปครับผม